สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการใช้ชีวิตให้ตัวเองในอนาคตของเรารู้สึกขอบคุณนะคะ เราลองคิดดูนะคะ เหมือนโนบิตะค่ะ ลองคิดดูว่าตัวตนของโนบิตะในอนาคต หลานของโนบิตะ ลูกของโนบิตะในอนาคตอะถึงขนาดกับต้องส่งโดเรมอนมาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของโนบิตะในปัจจุบัน เพื่อให้มันดีที่สุด วันนี้หากคุณจะดำเนินชีวิตอย่างไร ลองนึกดูว่าแบบไหนกันล่ะ ที่ตัวตนในอนาคตของคุณจะรู้สึกขอบคุณ เพราะฉะนั้นเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองในอนาคตจะรู้สึกภาคภูมิใจ ความแข็งแกร่งคือการเลือกในสิ่งที่มันใช่มากกว่าสิ่งที่ชอบในปัจจุบัน ความแข็งแกร่งคือการเลือกในสิ่งที่คุณต้องการในระยะยาวมากกว่าสิ่งที่คุณต้องการในระยะสั้น แน่นอนชีวิตของเรามีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการในระยะสั้นอยู่เสมอ แต่เราอะค่ะจะต้องบอกตัวเองพูดคุยกับตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าอะไรล่ะที่เราจะต้องการในระยะยาว แล้วยอมผลักบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการในระยะสั้นออกไป เพื่อสิ่งที่คุณรักและต้องการมันจริงๆในระยะยาวครูอ้อยและพี่เอมี่มาเชียร์นะคะ สู้ๆใช้ชีวิตให้ตัวเองในอนาคตขอบคุณค่ะ เย้
สู้เขาค่ะทาเคชิ
สู้เขาค่ะ